หากเพื่อนๆกำลังตามหาร้าน Robux เนี่ยนะครับผมก็ผมแนะนำเลยนะครับผมไทยบัคเองนะครับผมหรือว่าไทยปอกเองนะครับบอกเลยว่าร้านเขาเนี่ยโคตรดีนะครับผม เอาล่ะนะครับผมขอกราบสวัสดี FC ของผมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมเองนะครับผม KINGNONKD นั่นเองนะจ๊ะโอเคในวันนี้เนี่ยก็ถึงเวลาที่ผมเนี่ยทำการมาแจก Robux นั่นเองนะครับผมโอเคนะก็แจก3คนเองนะครับผม 1,700 Robux นั่นเองนะจ๊ะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำการมาตอบ Q&A ในคลิปนี้เลยนั่นเองนะจ๊ะทุกคนโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำการมาดูคลิปที่ผมปล่อยไปเลยแล้วกันนะทุกคนครับก็คือเป็นคลิปนี้เลยนะครับผมทุกคนครับขอบคุณ100,000 sub เปิดหน้าอันนี้นะครับผมนะโอเคก็มีคนกดไลค์ 1,000 ไลค์ก็ขอบคุณมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมมีคอมเมนต์เนี่ย600 คอมเมนต์นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมทำการอ่านเลยแล้วกันนะครับผมโอเค อันนี้คืออะไรQ&A นี่เลยนะครับผมพี่มีแฟนยังไม่มีนะครับผมแล้วก็พี่ชอบการ์ตูนอนิเมะอะไรน่าจะเป็นวันพีซเนี่ยนะครับผมพี่ชอบฟังเพลงอะไรนะครับผมน่าเป็นเพลงแนววันมิวแนวแรปเปอร์อะไรประมาณนี้นะครับผมพี่ชอบกินอะไรชอบกินผัดกะเพรานะครับผม5พี่อยากเป็นอะไรมากที่สุดครับก็น่าจะเป็นอะไรเดีย น่าเป็นหมอนะครับผมที่ผมอยากจะฝันฝังที่อยากฝันเป็นนะง่ายๆเลยนะครับผมแต่บอกว่าโอ้นะครับมึงไหวหรือเปล่ากูพูดตรงๆเลยว่ากูไม่ไหวนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองเลื่อนๆดูหน่อยนะครับผม อันนี้เนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมทำการสรุปเลยเนาะท้ายคลิปเองนะครับผมถ้าเกิดว่ามีชื่อใครแปลว่าคนนั้นได้เองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะทำการมาตอบ Q&A เลยดีกว่านะครับผมโอเคอันนี้เนี่ยผมก็ทำการโพสต์หน้าชุมชนนะครับผมไว้ตั้งนานแล้วนี่นะครับผมก็ตั้งแต่2อาทิตย์ที่แล้วมั้งนะครับผมก็คืออยากตอบ Q&A นี่นะครับผมก่อน 100,000 จริงๆแม่ง 100,000 กูมาตอบนี่นะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราทำการมาเริ่มคำถามแรกกันดีกว่านะครับผม Q&A พี่ทำอะไรเป็นวันๆครับผมเล่นเกม FPS นี่นะครับผมพี่ชอบกินอะไรก็บอกเนาะผัดกะเพรานี่นะครับผมทำไมถึงตั้งชื่อว่าช่อง KINGNONKD นะครับผมก็คือผมเนี่ยนะครับผมชอบคำว่า King เนี่ยนะครับผมคำว่านอนเนี่ยเอามาจากชินนอนเนี่ยนะครับผมก็เป็นตัวของอนิเมะของเขาเรียกว่านะSword Art Online นะครับผมแล้ว KD เนี่ยกูแค่มองแป้นพิมพ์แล้วก็เขียนว่า KD แค่นี้เองนะครับผมก็ได้แล้วเนาะโอเคประมาณนี้เนี่ยนะครับผมถ้าเกิดว่าได้เสียงหมาผมขอโทษด้วยละกันผมอัดคลิปตอนเช้านี่นะครับผมก็ไม่เป็นไรเนาะช่างเถอะนะครับผม Q&A พี่ชอบใครครับผมตอนนี้ยังไม่มีนะครับผมโอเคครับแล้วก็1บอกชื่อบอกโอ้โหไม่อันนี้กูไม่มีเอาง่ายๆเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคน้องคนนี้นะครับผม Q&A พี่ชอบใครในโรงเรียนที่สุด กูไม่ชอบใครครับ กูชอบใครก็ได้ที่น่ารักอ่ะนะชิวๆนะครับโอเค Q&A นะครับผมจากน้องที่เป็นรูปร่างเป็น creeper นะครับก็เขาบอกว่าพี่รวยไหมไม่รวยนะครับผมพี่ชอบใครไม่ชอบใครนะครับพี่ใช้คอมรุ่นอะไรครับผม อันนี้เนี่ยพี่ใช้คอมรุ่น MSI เนี่ยนะครับผมพูดอย่างนี้ดีป่าวะมันไม่มีรุ่นอ่ะกูเป็นคอมประกอบอะเอาง่ายๆเลยนะครับแล้วก็4นะครับผมพี่อ้วนใหม่ก็อ้วนนะครับผมก็เดี๋ยวกูลดความอ้วนกูหลอดเดี๋ยวมึงก็อึ้งกันอะเอาตรงๆนะครับผมและอย่างหนึ่งเลยมีคนเมนน้องบอกว่าพี่อ้วนครับแล้วทำไมแบบว่าพี่เนี่ยคือ พูดคำหยาบเนี่ยคือลดหน่อยได้ไหมเนี่ยนะครับอันนี้คือตัวผมไงคุณลองมาเป็นผมแล้วต้องทำแบบว่าพูดดีอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ตัวผมอะเอาง่ายๆเลยนะครับผมก็ขอโทษด้วยที่พี่ทำไม่ได้นะครับผมโอเคคุณต่อไปเลยก็คือ Q&A พี่จะสร้าง map ตัวเองไหมตอนนี้เนี่ยกำลังคิดอยู่แต่ก็ไม่มีใครจะช่วยสร้างนะครับใครจะช่วยสร้างก็คอมเมนต์มานี่นะครับผมเป็น map เกี่ยวกับการวิ่งหรือว่า trail runner นะครับผมก็ว่าใครเนี่ยรู้เนี่ยเนาะประมาณนั้นเองครับผมโอเคครับผม เนี่ยพี่ผมอยากรู้ว่าพี่รวยไหมไม่รวยนะครับผมโอเคประมาณนี้เนาะ โอเคไปดูต่อเลยนี่นะครับผม Q&A พี่มีแฟนอายุเท่าไหร่ครับผมทำได้ไหมโอ้โหเกินไปหรือเปล่าวะเป้าหมายผมเนี่ยก็คือ100,000 sub เองนะครับผมก็ตอนนี้ก็ถึงเป้าหมายผมแล้วหลังจากนี้เนี่ยเราก็ค่อยๆทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคนะประมาณนี้เนาะโอเคนะครับผมรู้ว่าพี่รวยแจกผลผมหน่อยโหไม่รวยนะครับผมเอาตรงไม่รวยเลยนะครับผมโอเคต่อไปเลย Q&A นะครับทำไมพี่ถึงเริ่มทำ YouTube เนี่ยคือการที่ผมเริ่มทำ YouTube เนี่ยก็หนึ่งเลยนะครับผมก็มีคนแถวบ้านนะครับผมคือพูดกับผมไม่ค่อยดีคือเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นเด็กร้านเกมนี่นะครับผมก็เล่นเกมไปวันๆนั่นเองนะครับผมเลยแม่งโชว์เลยละกันว่ากูเนี่ยจะแบบว่าเป็นซุปตายูทูบเบอร์อะไรมานี้พูดเล่นนะครับผมก็นั่นแหละทำ YouTube เองนะครับผมเพื่อโชว์ว่ากูไม่ได้แบบเล่นเกมธรรมดานะกูมีรายได้นะอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ทำมาเนี่ย5 ปีแล้วเนาะผมตั้งใจทำมากนะครับ YouTube เนี่ยผมจะพูดเลยว่าผมตั้งใจทำจริงๆนะครับผมคือผมเนี่ยทำมา4 ปีแล้วผมทำ Minecraft หมดเลยผมไม่ดังนะครับผมเพิ่งมาดัง Roblox แค่ปีเดียวนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะผมติดตามตั้งแต่พี่โอ้โหใช่แล้วครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยเนาะคนนี้นะครับกดหัวใจให้เลยโอเคต่อไปเลยนะครับผม Q&A พี่อ้นทำเนาะจริงไม่จริงนะครับกูพูดเล่นนะครับผมหนึ่งผมอยากเห็นหน้าพี่ตอนเล่น Roblox หน้าพี่ไม่เคยเห็นหน้าพี่อ๋อไปดูในเฟซได้นะครับผมก็ปล่อยเปิดหน้านานแล้วเองครับผมสองพี่อ้นหำไม่เล็กนะไม่เล็กนะเคปะสามนะครับผมเมื่อไหร่พี่จะเปิดหน้าสักทีกูเปิดนานแล้วนะมาหำนนน่าจะไม่รู้นะโอเคนะครับผม Q&A นะครับผมพี่จำผมได้ไหมครับผมเพราะผมเป็นคนที่ส่งรูปเกสีอ๋อโอเคครับผมจำได้ครับโอเค Q&A นะครับผมพี่สูงเท่าไหร่มีแฟน ความสูงผมเนี่ย175นี่ครับผมน้ำหนักตอนนี้นะกู79นั่นเองนะครับผมเยอะปะ ถือว่าเยอะนะครับผมถามว่าครับทำไมมึงแบบว่าน้ำหนักเยอะคือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบแดกเว้ยแดกจริงๆอ่ะคือกูแดกอ่ะเอาไว้กินยับอ่ะเอาง่ายเลยนะครับผมประมาณนั้นนะครับโอเค Q&A ขอทานเอาชิบหายละ <laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยที่แม่งสุดๆไปเลยเว้ย1ขอ Robux 2ขอผลปีศาจ3ขอออกคลิปอีโอเคมึงได้ออกคลิปได้น้องคนนี้นะครับได้ออกคลิปแล้วนะโอเคนะครับผม Q&A นะครับผมพี่ทำ intro เองหรือเปล่าครับอันนี้ผมสั่งนะครับผมประมาณนี้2ผมขอเล่นโอ้โหรอพี่ว่างก่อนเนาะซึ่งตัวผมเนี่ยไม่ได้เล่น Roblox นะครับผมพี่เนี่ยคือพี่เนี่ยเล่นเกม FPS เองนะครับผมแทบจะไม่ได้เล่น Roblox เลยก็ว่าได้นะครับประมาณนี้นะ Q&A นะครับผมพี่กลัวโควิดไม่กลัวนะครับผมกูแทบจะไม่ออกบ้านนะครับนั่นแหละนะครับผมโอเค Q&A พี่มี Robux เท่าไหร่ครับตอนนี้เนี่ยกูมีแค่ 3,400 Robux เลยนะครับผมก็จะมารออัปเดตนี่แหละนะครับผมดองไว้นี่นะครับประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็น่าจะมี ความคิดเห็นน่าจะแตกต่างกันนิดหน่อยนี่นะครับเดี๋ยวนะไอคนนี้Q&A นะครับผม1ไม่มีนะครับผม2ไม่มีนะ2พี่ชอบกินกะเพราด้วยครับผม3คิดไงกับนายกคนปัจจุบันเนี่ยเหรอ กูบอกเลยนะจังไรไอ้เหี้ย ง่ายๆนะครับคือกูพูดเลยในการไม่เซ็นเซอร์ด้วยนะครับผมโอเค ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมพี่ชอบสีน้ำเงินแน่นะครับโอเคอันนี้เลยมาแล้วคนนี้โอ้โห Q&A นะครับผมแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่มาทำ YouTube เพราะอะไรเนี่ยนะครับผมก็นั่นแหละนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นว่าพี่ครับ คือพี่เนี่ย มีใครเป็นไอดอลอะไรประมาณนี้ใช่ไหมผมอาจจะไม่อ่านของใครก็ขอโทษด้วยแล้วกันเนาะ โอเคนะครับผมก็คือไอดอลผมเนี่ยก็ได้เป็น MTR นี่นะครับผมแล้วก็หนึ่งคุงสกายซี่อะไรประมาณนี้คือเป็นแก๊งของ Minecraft เว้ยผมไม่มีคนที่เป็นไอดอลของ Roblox เลยนะเว้ยคือผมเนี่ยทำ Roblox เนี่ยเพราะพี่ออมชวนเว้ยคือผมไม่ได้มาดูนะว่าเฮ้ยมึงดังเหรอทำ Roblox แล้วแม่งดังเหรอวะคือกูไม่รู้เลยพี่ออมชวนผมมานะครับผมก็เลยมาทำเสร็จปุ๊บก็ไม่บูมอย่างเงี้ยคือทุกคนครับผมก็งงอยู่เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้นะครับผมโอเค อันนี้คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับผมอันนี้นะ Q&A พี่วันเกิดเท่าไหร่ครับผมปีอะไรครับผมวันเกิดพี่19มีนา2547นะครับผมพี่มีแฟนนะจ๊ะโอเคนะครับน้ำหนักก็บอกแล้วนะความสูงโรงเรียนอยู่แม่จันวิทยาคมนะครับผมโอเคพูดได้หรือเปล่าไม่รู้นะมาเจอกูได้เอาง่ายนะครับอยู่แม่จันนะครับจังหวัดเชียงรายนะจ๊ะโอเคแม่จันวิทยาคมนะจ๊ะโอเคพี่จะทำ YouTube ไปกี่ปีก็ได้ทำเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าเองเนี่ยอยากจะดูเรื่อยๆก็ได้นั่นเองเนาะพี่ก็ไม่ว่าอะไรนี่นะครับผม โอเคการที่ไม่ท้อต้องแลกกับคำว่าเหนื่อยใช่ไหมครับใช่ครับผมทำ YouTube เนี่ยถามว่าท้อไหมส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าท้อเนี่ยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะแคร์คำพูดแล้วตอนนี้เนี่ยกูโดนดราม่าเยอะแยะมากมายก็ไม่เป็นไรเว้ยคือผมจะปล่อยวางคือผมปล่อยวางได้แหละคือด่ามาเรื่อยๆจนผมจะเก็บกดก็คือจะไม่อะไรละคือจะไม่อะไรละก็เฉยๆแล้วนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะเหนื่อยไหมเนี่ยถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะครับผมถ้าเกิดว่า วิวมันไม่ดีแต่ก็ยิ่งวิวไม่ดีเนี่ยผมก็จะสู้เพื่อเอาคนดูกลับมาอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคนะพี่เลี้ยงสัตว์ก็น่าเป็นหมานะครับผมพี่ใช้คอมกี่บาทคอมพี่เนี่ยเอาจริงๆนะคน cast เกมเพิ่งแรกๆเนี่ยเองไม่จำเป็นต้องซื้อคอมเป็นแสนเป็นล้านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ นะครับผมคือผมใช้คอมแค่ 70,000 เองครับถามว่าตังเนี่ยคือตังใครตังกูนะครับผมตังที่ผมทำ YouTube แล้วก็ทุกคนดูคลิปพี่เองนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับผมโอเค ต่อเลยนะผม Q&A พี่อายุเท่าไหร่ครับผมพี่15เอ้ย15พ่อมึง16อายุผมเนี่ยตอนนี้เนี่ย16นั่นเองนะครับผมทุกคนครับโอเค add ชื่อเดี๋ยวผมค่อย add นั่นนะโอเคปะเดี๋ยวค่อย add ละกันเนาะโอเคนะครับผมพี่คิดว่าพี่หล่อไหมก็ไม่เท่าไหร่นะธรรมดานะครับผมโอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมพี่ได้ฉายาว่าห่ำน้อยนั่นแหละนะครับโอเคก็จะประมาณนี้เนาะผมก็อาจจะมาตอบ Q&A ไม่หมดนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนสับคลิปนี้นะครับผมก็เอาง่ายคือพูดไปแล้วแหละนะครับผม ก็ พูดเร็วอะไรเร็วก็ขอโทษด้วยเพราะผมเนี่ยเพิ่งมาตอบ Q&A แบบนี้ครั้งแรกด้วยก็น่าจะเขินๆอยู่นะครับผมเอาล่ะตอนนี้เราก็ไปอยู่ในหน้าเว็บไทยบล็อกเองนะครับผมก็เป็นเว็บสปอนเซอร์ในวันนี้นะครับผมที่เราทำการมาแจก Robux เองนะครับผมก็ได้รางวัล3คนเองนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมทำการขึ้นจอเลยเนาะนี่แล้วก็นี่แล้วก็นี่ครับผม3คนนี้ถ้าเกิดว่าขึ้นมาแล้วเนี่ยผมทำการ add เฟซคุณไปแล้วก็อย่าลืมรับผมด้วยละกันนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมทำการทักไปเนาะ3คนนี้นะครับผมซึ่งผมเนี่ยจะแจกเป็นระบบ ID Pass เองนะครับผมก็แจกเป็น 1,700 Robux เลย3คนนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่พอใจอะไรก็นั่นแหละนะครับผมคือพี่เนี่ยคัดมาแล้วเนี่ยนะครับผมก็ขอโทษคนที่เม้นดีๆแล้วก็ไม่ได้ด้วยพี่ขอโทษจริงๆนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวผมทำการสอนวิธีการเติมเลยถามว่าเว็บนี้เนี่ยเร็วหรือเปล่าผมบอกตัวเร็วโคตรเร็วนะครับผมโอเคระบบการเติมเนี่ยคือทำการสมัครก่อนเนาะสมัครก็ง่ายๆเลย easy นะครับการเติมเงินเนี่ยนะครับผมกดไปตรงเติมเงินเลยเติมด้วย TrueMoney Wallet ก็ได้หรือว่าเติมด้วยบัตร True เปล่าๆเลยก็ได้นะครับผมซึ่งตัวผมเนี่ยชอบทำการเติมบัตร True Wallet นี่นะครับ True Wallet เนี่ยมันง่ายนะครับโอเคง่ายๆเลยก็คือใส่ชื่อนั่นเองนะครับผมแล้วก็โอนเนาะ1บาทเนี่ยเท่ากับ1เครดิตนี่นะครับผม1บาทเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเองเนี่ยแบบว่าเติมสักประมาณ 1,000 บาทก็เท่ากับ 1,000 เครดิตนี่นะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็ทำการใส่เลขอ้างอิงไปโอนไปเรียบร้อยใส่เลขอ้างอิงแล้วก็ทำการแจ้งการโอนเงินแค่นี้นะครับผมก็รอไปเลยเองอ่านด้วยนะบางทีเนี่ยเขาปิดการชั่วคราวอยู่บางคนหาว่าไทยบล็อกแม่งโกงนะครับผมคือเองต้องอ่านด้วยว่าเฮ้ยคือเขาปิดบริการอยู่หรือเปล่า Robux มันเหลือมันมีอยู่หรือเปล่าเองเช็คตรงนี้ได้เลยนะคือเช็คถูกกับเช็คผิดอันนี้ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วก็พร้อมขายหมดแล้วอะไรประมาณนี้เองหัดดูด้วยเว้ย นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวผมทำการทิ้งเว็บไทยบล็อกเนี่ยไว้ใต้ล่างคลิปนี้แล้วก็ใครที่ ทำการได้ Robux เนี่ยทักมาหาผมด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคครับสคริปต์นี้เนี่ยก็ประมาณนี้เนาะตอบ Q&A แล้วก็มาแจก Robux นะครับผมก็ขอบคุณอีกครั้งเลยที่ติดตามผมจนถึง 100,000 sub ผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยคือกูมาถึงนี้ได้ไงคือกูอยากเอาง่ายคือผมเคยร้องไห้กับ YouTube มาด้วยนะครับผมก็ ผมน่าจะทำสำเร็จแล้วแหละนะครับผมแต่ก็ยังไม่สุดนี่นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมจริงๆและผมจะไม่มีวันตายแล้วก็ทำการทำคลิปให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันไปเรื่อยๆเลยก็ว่าได้ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีคลิปทำอาหารอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคนะก็ใครอยากดูก็คอมเมนต์กันด้วยแล้วกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เอาจริงๆนะกูชอบติดคำว่านะครับนะครับนะครับขอโทษด้วยนะครับผมโอเคเพราะกูติดแล้วไงบ๊ายบายครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า
Getting older.